พี่เลิศรักโอ้โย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  เป็นอย่างน้อลูกไส้ก่อยนี่น้อ เออ ตอน เด็กเด็กใหม่กลัวเด็กใหม่กลัว ตอนนี้เราพาเด็กลงรถแล้วนะคะก็พาเด็กมา มาเล่นมาเล่นตรงที่หมูดาวเคยมากับแม่แป้งนะคะ แต่รู้สึกว่าหมูดาวยังยังยังกลัวไม่หายนะคะยังไม่กล้าเล่นนะคะนี่แต่พี่เลิศรักเริ่มแล้วค่ะ เริ่มที่จะคึกแล้วนะคะ แต่หมูดาวยังยังไม่กล้านะคะนี่ พี่เลิศรักนี่ต้องคันคันกกรักแน่นๆเด้อพี่เลิศรักนี่ถ้าหาวเราบ่คือหมู เดี๋ยวพี่เลิศรักกะหาวเอ็ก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  ดาวเฮ็ดหยังนั่น กินหญ้าหรือกินดินนั่นอ้น ดาวแม่
ต้มน้ำหมองดาวดึงงาครับ
ตีว่าแต่กินดิน เสียวอยู่ได้ถ้ากินดินนี่ โอ้ได้กินหญ้าธรรมชาติพี่เลิศรักแซ่บบ่ครับ โอ้คุณคุณทำไมมักโลภแท้ แขนกระดิ่งมาตั้งสองอันเลย กลัวกลัวกลัวพี่เลิศรักหาหนูไม่เจอใช่ไหมครับ เออวันนี้เด็กๆได้มากินหญ้าแบบธรรมชาตินะคะ เสริมธาตุเหล็กในตัวเขาอีกโอ้สุดยอด ก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวพี่เลิศรักนะคะที่สนับสนุน น้องดาวนะคะ โอ้ยยูยูแลนหาพี่อ้นพี่เลิศรักโอ้ย โอ้ โอ้ดมเมืองดมพี่อ้นดมพี่อ้น ดาวพี่เลิศรักหาวแล้ว กินหญ้าอย่างเดียว กินหญ้าอย่างเดียวไม่สนใจใครครับ ผมกินอย่างเดียวครับ โอ้โหพากันกินหญ้าธรรมชาติอย่างเดียวเลย ไม่สนใจใครครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์หมูดาวใกล้ๆซิอร่อยไหม ดาวครับ หนูมากินหญ้านอกบ้านหนูอร่อยไหมครับ โอ้โห ดูค่ะ จำได้ไหมหนูเคยมากับใครป่านี้น่ะ โอ้บ่สนใจไผเลยกินอย่างเดียวแล้วพี่เลิศลักฮาวละติ
มีรถลังบ่ได้สนใจคือกันนั่นล่ะกินอย่างเดียว
เออดนๆเพิ่นได้มากินหญ้าธรรมชาติแบบนี้เนาะ
โดนๆได้มากินหญ้าธรรมชาติเลยค่ะมึงน้องดาวกินอย่างเดียวเลยค่ะนี่ไปตาเอามาลามถิ่มไว้อยู่ได้ล่ะเนาะ
โอ้ห้องหายกินฮอดพ่อทะแล้ว
โอ้ไหนกินหมดพ่อ
ถ้าเอาน้องดาวมาทิ้งไว้ทั้งวันแบบนี้นะคะมาให้กินหญ้าอยู่นี่นะคะสงสัยจะร้องคิดถึงพ่อเลินแน่ๆเลย เพราะว่าเป็นเด็กติดพ่อมาก ดูค่ะมีมีชวนน้องนะคะพี่เลิศรักชวนน้องไปเล่นด้วยนั่นน่ะ
เดี๋ยวค่ะ
ชวนน้องไปเล่นด้วยไปไปเล่นกับพี่เลิศรักคุณไหมลูก
โอ้ยกำลังกินของมาเห็นที่ไหนเนาะ
โอ้แสบหลายพี่น้องแสบหลายกินหญ้า โอ้ อ๋อไปไปหาพี่เลิศรักไหม ไปไหมครับ เออพี่เลิศรักกินไหมกะทินนรกน้ำ
เป็นหวานเป็นยาตัวน้องดาวก็มากินน้ำเขานี่ ไปบ่ฮอด ไปบ่ฮอดขาเหียน
ขาเหียน
ขาสั้นนะคะ แต่แกงขาสั้นค่ะ
แม่ขาเฮียนเฮียนแต่ว่าขึ้นรถไม่ต้องใช้กระโต๊ะนะคะ ค่อยปีนขึ้นเลย เป็นก้าวเป็นขบวน
ถามน้องด้วยค่ะ
เล่นน้ำกันดีๆลูกเล่นน้ำกันดีๆ
น้องดาวสินอนเราได้นั่นสินอนเล่นขี้ตมแล้วบัดนี้ ดินก็ล้มรวมกับไปตานอนเล่นดีอยู่ได้ล่ะเนาะ
ว่าไงครับ คุณอย่าตีกันนะครับคุณมาด้วยกันนะครับ
ถามน้องกินหยังสุดสิเอาน้ำน้องมายังล่ะลูก
ฮะฮะฮะ มางัดทางงัดจังไหนอยู่ทงบ่มีคนเห็นดอกลูก อุ้ยแสบหลายหยากับแก่ ตอนนี้เรามาดูช้างกินหญ้าโชว์นะคะตอนนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห โอ้ยโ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 ยพี่เลิศลักษณ์พี่เลิศลักษณ์โอ้โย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  เป็นอย่างน้อลูกไส้ก่อยนี่น้อ
เปิดรักเลยเนาะ
เออ เออ เป็นอย่างล่ะครับ น้องดาวไปเล่นกับพี่แน่พี่เครียดแล้วนั่น
เพราะว่าเมทายตอนนี้
วุ่นอ่ะ
แล้วนอนครับ อ่านะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ้นพี่อ้นระวังขาหลัง <laughs> พี่อ้นระวังขาหลัง
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเฮ้ยเงี้ยแม่ง
เอาอันนั้นตัวยู่ขันดีๆลูก
พอไปใส่
ดีแล้วกกไม้ใหญ่อยู่เอาเลยลูก แต่ว่าจะแลนมาหาแม่เด้อลูกแม่หนีบ่ทันได้ <laughs> ดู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 น้องดาวนิ่งน้องดาวนิ่งแต่พี่เลิศลักษณ์อาละวาดแล้ว ยุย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  อ่าน้องไม่เล่นครับน้องกินหญ้าครับ
หาวแล้วค่ะน้องกับมาม่าด้วยค่ะนั่น
น้องย่านน้องย่านน้องย่านน้องนี้พี่เลิศลักษณ์แล้ว
น้องน้องสิย่างถึงนี้พี่เลิศรักได้ผลพี่เลิศรัก
เออ เออ น้องดาวกินหญ้าเสยพี่เลิศลักษณ์ดีเนาะ เออ ช้างน้อยตกมันกำลังคุ้มข้างนะคะ ต้องการต้องการลูกดอกไหมครับ เออเดี๋ยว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 เฮ้อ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 
น้องย่างนี้พี่นะคะ
เฮ้อ
ไอ้น้อง
เฮ้อ เอาเอาลูกดอกไหม พี่อ้นต้องการลูกดอกไหม <laughs> อู้
ดูแล้วกล้วยอ้อยด้วยค่ะนี่
รุ่นนี้ต้องเอากล้วยล่อนะคะนี่ไม่ต้องใช้ลูกดอก <laughs> แต่ว่าน้องดาว
ดาวบ่เคยได้กินหญ้าทงด้วยค่ะนั่นพูดบางทีหาวน้องกินหญ้าใส่สีด้วยค่ะพุ่น
สงบเสงี่ยมเจียมจัวมากค่ะนี่ น้องกินหญ้าเฉย แต่ส่วนพี่ยังว่าแหละพี่เขาจะเป็นหนุ่มแล้วดูดูดูโอ้
เป็นบาแล้วเนาะค่ะนี่
ชวนชวนพี่อ้นเล่นเป็นเพื่อนแล้วชวนพี่อ้นแล้ว
ไม่ต้อง
ชวนพี่อ้นเล่นเป็นเพื่อนแล้ว
เศร้าคือ
อ่าไปเจอพี่อ้น โอ้เบิ่งลูกไส้ข่อยมาเบิ่งลูกไส้กินหญ้าด้อนี่ กินหญ้าอย่างเดียวไม่คึกกับพี่เลิศลักษณ์เลย กินหญ้าอย่างเดียวครับ อ้วนกลับบ้านแน่
มีรถส่งดักอยู่ดอก
<laughs> ขึ้นรถได้ไหมล่ะ กินเยอะเลยตกมัน
ว่าได้อยู่ดักแล้วล่ะเนาะ
กินเยอะตกมันจะกลับบ้านได้ไหมนี่ขาสั้นๆเนี่ยจะขึ้นโต๊ะได้ไหมนี่
โอ้แนมหาหาน้องดาวบ่พอเด้อค่ะนี่
บังอุ้ม
บางอุ้ม กินอย่างเดียวเด้อค่ะนี่สายกินค่ะ
โอ้คือเศร้าตกมันไว้แท้
เศร้าเศร้าเศร้าหาวเศร้าเฮิ่ง
คือเศร้าตกมันไว้แท้เอาดาวหาวบังดาวเออเออ
หาบ่เห็นหาเห็นหนวดเด้อว่าซั่น
หาวเลยลูกเออ โอ้หาวย่องบ่ขึ้นเลยลูกไส้ข่อยมือนี้
ยิ่งแต่กล้วย
เออห่วงแต่กล้วยลูกไส้ข่อยบ่หาวบ่ขึ้นเลยมือนี้ ย่องบ่ขึ้นย่องบ่ขึ้น
ว่าให้มาเล่นน้ำกันบ่แม่นมาให้กินไฟกินมันดิ
แต่กินไปกินมันน้องดาวว่าบ่พอหญ้าจะสิจะเทียพอเลิศอยากกินให้ดาวกินก่อนกินแล้วดาวสิไปเล่นดอก คุณยังมาหาทีแล้ว ลากินต้นนี้กินนะน้องน้ำเข้านั่นนั่นผู้ใดรักแม่ตัวน้อง
ถ้าพี่ปีใหม่มานำคือสิแลนคักเนาะ ตาลิตนตะล่ะ
ดูผุนป้าหญ้า
พี่ปีใหม่ขึ้นรถมาด้วยไม่ได้นะคะสองตัวก็เต็มรถแล้วค่ะนี่ แมน เดี๋ยววันหลังต้องชวนพี่ปีใหม่ขึ้นรถมาแล้ว
ไปส่วนแล้วว่าลูกคนละขั้น
ยังไม่เสร็จธุระใช่ไหม ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยช่องช้างพายดาวมงคลดาวเคียงเดือนแฟมิลี่และพายเลิศลักษ์นะคะ ก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพายเลิศลักษ์กันเยอะๆนะคะเพราะว่าครอบครัวพี่เลิศลักษ์ก็สนับสนุนน้องดาว มาโดยตลอดนะคะ ในทุกๆเรื่อง ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ